เซลล์ที่มีความสำคัญชนิดหนึ่งของร่างกายก็คือเซลล์ประสาทหรือนิวรอน เซลล์ประสาทมีความสำคัญเนื่องจากเป็นองค์ประกอบของระบบประสาททั้งหมด ทั้งในสมองและไขสันหลัง ทำให้เกิดการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการคิด การแสดงความรู้สึก และการรับสัมผัส โดยการที่เซลล์ประสาทจะทำหน้าที่รับสิ่งเร้าที่มากระตุ้น แล้วถ่ายทอดออกเป็นสัญญาณประสาทไปยังปลายทางต่อไป เซลล์ประสาทประกอบด้วย2ส่วนหลักๆ ก็คือตัวเซลล์หรือ cell body และแขนงของเซลล์ก็คือเดนไดรต์และแอกซอน cell body นั้นบางครั้งอาจจะเรียกว่าโซมา รูปร่างหน้าตาของเซลล์ประสาทมีได้หลายแบบ อาจจะเป็นเซลล์ประสาทแบบที่เรียกว่าขั้วเดียว unipolar neuron เป็นเซลล์ประสาทแบบที่มีแขนงแตกออกจากตัวเซลล์หรือ cell body เพียงแขนงเดียว ส่วนที่เห็นอยู่นั้นคือนิวเคลียส แขนงที่แตกออกจาก cell body นั้นอาจจะมีสองแขนงก็ได้ ถ้าแตกสองแขนงจะเรียกว่า bipolar neuron หรือมากกว่าสองแขนงขึ้นไป ก็จะเรียกว่า multipolar neuron หรือเซลล์ประสาทหลายขั้ว multipolar neuron นั้นมักจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการนำสัญญาณไปสู่อวัยวะที่ทำให้เกิดการทำงานขึ้น แขนงที่แตกออกรอบๆนิวเคลียสนี้ก็คือเดนไดรต์ และหน้าที่สำคัญของเดนไดรต์นั้นก็คือจะทำหน้าที่ในการรับสิ่งเร้าที่มากระตุ้น ในการรับนี้จะรับเป็นสัญญาณ อาจจะเป็นสารเคมี หรืออาจจะเป็นการสัมผัสก็ได้ ส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมและนิวเคลียสรวมกันก็คือ cell body หรืออาจจะเรียกว่าโซมา ต่อจากส่วนที่เป็น cell body ออกไปหรือโซมาออกไปนั้นก็จะเป็นแอกซอน เซลล์ประสาททุกชนิดจะมีแอกซอนเพียงแขนงเดียวเท่านั้น แอกซอนจะสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับหน้าที่และบริเวณที่มันอยู่ ถ้าเป็นเซลล์ประสาทในสมอง แอกซอนจะมีขนาดสั้น เส้นผ่าศูนย์กลางของแอกซอนจะมีขนาดเล็ก ในขณะที่ถ้าเป็นเซลล์ประสาทที่ทอดไปตามไขสันหลัง แอกซอนจะยาวมาก แล้วแยกออกไปอาจจะยาวลงไปถึงบริเวณขาก็ได้ หรือมีความยาวได้หลายฟุต แอกซอนจะเป็นทางให้กระแสประสาทเดินทางออกไปยังอวัยวะปลายทางหรือเป้าหมายปลายทาง ตรงปลายของแอกซอนจะมีแขนงแตกออกไป บริเวณนี้เรียกว่า axon terminal ซึ่ง axon terminal นั้นอาจจะไปสิ้นสุดที่บริเวณมัดกล้ามเนื้อ เพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีการหดตัว เมื่อมีสัญญาณประสาทเข้ามา จะส่งผ่านมาที่ตำแหน่งที่เรียกว่า axon hillock ตรงบริเวณ axon hillock นั้นจะทำหน้าที่รวบรวมกระแสประสาทหรือรวบรวมสัญญาณที่มาจากหลายๆแขนงของเดนไดรต์แล้วส่งผ่านมาตาม axon hillock เพื่อส่งต่อออกไปตามแอกซอนไปยัง axon terminal เซลล์ประสาทบางชนิดบริเวณแอกซอนจะไม่มีสิ่งห่อหุ้ม แต่บางชนิดก็จะมีสิ่งห่อหุ้ม สิ่งที่มาห่อหุ้มตรงบริเวณแอกซอนก็คือชวานเซลล์ ซึ่งชวานเซลล์นี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนฉนวน ในการป้องกันการกระจายของสัญญาณประสาท ชวานเซลล์จะห่อหุ้มตลอดความยาวของแอกซอนเป็นระยะระยะ ชวานเซลล์นี้จะสร้างชั้นไขมันขึ้นมา ชั้นไขมันนี้พันรอบบริเวณแอกซอนเรียกว่า myelin sheath ระหว่าง myelin sheath แต่ละอันจะเป็นช่องว่างที่ไม่มีสิ่งห่อหุ้ม บริเวณนี้เรียกว่า Node of Ranvier ที่ Node of Ranvier นี้เป็นบริเวณที่จะเกิด Action Potential ก็คือเกิดกระแสประสาทนั่นเอง เมื่อมีสัญญาณเข้ามาตรงบริเวณปลายเดนไดรต์ไม่ว่าจะกี่สัญญาณก็ตาม สัญญาณทั้งหมดนั้นจะเข้ามารวมกันแล้วก็ประมวลผลผ่านออกมาตาม axon hillock เพียงสัญญาณเดียว จากตรงบริเวณ axon hillock สัญญาณนั้นก็จะส่งต่อไปตามแอกซอนแล้วก็ไปถึง axon terminal ซึ่งตรงบริเวณ axon terminal นั้นก็จะมีบริเวณที่เรียกว่า synapsis หรือเป็นบริเวณที่จะมีเดนไดรต์ของเซลล์ประสาทอีกเซลล์หนึ่งเข้ามาสัมผัสด้วย ในทำนองเดียวกัน บริเวณเดนไดรต์ที่รับสัญญาณนั้น ก็รับสัญญาณมาจากแอกซอนของเซลล์ประสาทเซลล์ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ สัญญาณนั้นอาจจะอยู่ในรูปของสารเคมี เช่นเกลือ น้ำตาล หรือแม้กระทั่งความเครียด ก็ทำหน้าที่เป็นโมเลกุลสัญญาณได้เช่นเดียวกัน